กับวันอาทิตย์นะครับ ก็ ส่งมอบนะครับ ส่งมอบของพี่พี่ตี นะฮะ ผมทำมือถือหล่นครับพี่ <laughs> ไม่รู้มันดีหรือเปล่าเนี่ย ตกสองรอบแล้วเนี่ย จอแตกด้วย น่า น่าจะใช้ได้นะ นี่ครับ กับ Honda Jazz นะครับ สวยๆ อ่า ยินดีด้วยครับผม ก็ Honda Jazz มีอีก สองคัน นะครับ ปี สองพันสิบสาม แล้วก็ตัวท็อป สองพันสิบเอ็ด นะครับ อ่า เนี่ยฮะ ล้อ ล้อสวยนะผมว่า ครับ นี่สวยมากนะครับ ใครที่จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ อ่า ขอเอกสารครบนะครับ ก็ Honda Jazz รีบนิดนึงนะ เนี่ย นะครับ คันนี้ยังอยู่นะครับ ใกล้แล้ว นะฮะ ก็คันนี้ส่งมอบเหมือนกัน และอันนี้ต่อคิวกันเลย นะ รับวันเดียวกันนะครับ กับพี่กวีผลนะครับ ซื้อเงินสดกับ Honda City นะฮะ สองพันสิบสี่ นะครับ ล้อขอบ สิบเจ็ด สวยๆเลยฮะ นี่ เนี่ยโอนเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะไปโอน จะไปโอนให้พี่เมธีนะ พี่เมธี เดี๋ยวใครที่ยังไม่ได้ดู พี่เมธีโทรมาเมื่อวาน จำพี่ได้ไหม ฮะ คุณชื่อคุณคุณผมชื่อคุณคุณละ แต่ผมอะนึกภาพยังไม่ออก <laughs> นานมาก พี่เมธีเป็น ลูกค้าเก่านะครับ ลูกค้าเดิมเลยนะ เมื่อสองปีที่แล้วเป็น เอฟ ซี เลย นะฮะ คือนานนะครับ แต่ผมมาจำชื่อได้ คุ้นๆเลยแหละ พอกลับไปดู โอ้ ถึงบางอ้อเลย คนนี้นี่เองนะครับ พี่เมธี นะฮะ ซูมหน่อย นะครับ เดี๋ยวเจอกันวันวันรับรถนะครับพี่นะ <laughs> น่ารักมากครับผม มาจากบางพลี นะฮะ ก็ทีแรกมาดู Honda City นะครับ เอ้ย Honda Jazz Jazz ศูนย์สี่นั่นแหละ <laughs> ตั้งใจจะซื้อสดเลย นะ ดูไปดูมา มาเจอ มาจบมิตซู <laughs> มิลา <laughs> นะครับ สงสัยเป็นสาวกมิตซูไปแล้วนะครับ <laughs> เพราะคันเดิมเนี่ยเป็นสี่ประตูนะครับ ตอนนั้นที่ออกไปเมื่อ วันที่สิบเจ็ดสิงหาคม วันที่สิบเจ็ดสิงหาคม อ่า ผมจำได้เลยนะครับ ผมไปดูมา สิบเจ็ด สิงหาคม แต่แปลกมากนะครับ อ่า กลับมาเนี่ย ก็ใกล้เคียงกันนะครับ เดือนเนี่ย วันนี้วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบสอง มา มาเมื่อวานวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่า แต่ไม่ได้เจอกันเนาะพี่เนาะ เดี๋ยวเจอกันวันวันรับรถนะครับ นี่คันนี้ที่ออกไปนะครับ พี่เมธีก็ประทับใจนะ รถใช้ดีไม่มีปัญหา อ่า ใช้งานดีมากนะฮะ ก็เลย มาออกอีกคันหนึ่งนะครับ ก็ซื้อเงินสดนะครับ เรียบร้อยแล้ว นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโอนให้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่แอนบอกว่า ต้องให้น้องกิจช่วยขับนะครับ เพราะว่า พี่แบงค์ไม่อยู่นะฮะแล้วพี่แอนก็ขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็น นะฮะเดี๋ยวน้องกิจจะอาสาซิ่งให้ <laughs> เดี๋ยว test ให้ <laughs> แต่ที่แน่ล้อสวยท่อ นุ่มๆทุ้มๆนะครับ อ่าเหมือนเขาแล้วผมโอ้โห ขับ Honda Jazz ไอ้ไม่ใช่แจ๊สดิยาริสอะยาริสพี่เลยอะตะเกีย ขับดีมาก ขับดีมากนะครับ เพราะว่าอะไร ผมลองขับไง ผมขับไปขนส่งไง <laughs> ผมขับไปขนผมเลยรู้เลย นะโอ้ดีจริง อันนี้ไม่ได้โม้ฮะต้องมาลองเอง นะ ไอ้ตะกี้ใครนะ เดี๋ยวผมไปดูก่อน ผมก็ลืมเนี่ยเห็นไหมพี่ ขนาดพี่เขาแค่ซื้อไปเมื่อวันก่อนนี่เอง พี่อะไรนี่คนนี้คนนี้เอาไม่เออใช่แล้วมั้ง ใช่ไหม ก็ไม่ใช่คันนี้ดิเนี่ยผมยังมั่วอยู่เลย มีคันนึงก่อนหน้านี้ เออ น่าจะเป็นสีฟ้านี่แหละ ขับดีมากนะครับ ขับดีมากคันนี้ พี่อะไรวันที่สิบสองเนี่ยผมยังลืมชื่อเลยเห็นไหมพี่ <laughs> พี่อุดม พี่ดมกับพี่ปานี นะโอ้โหขับดีมากนะฮะ อ่านะครับ ก็ แล้วก็วันนี้ นะครับ เดี๋ยวพี่ประสงค์นะครับ มาจากนครนายก นะครับ ผมจองเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูรถเซ็นไฟแนนซ์กันนะครับ กับ Mitsubishi Lancer นะครับ ใครที่ ดูแล้วก็ ต้องรอนะครับ ถ้าใครที่เล็งอยู่นะบางพี่ๆบางคนอ่ะอ่า ก็รีบตัดสินใจแล้วกันจะได้ไม่พลาดเนาะนะฮะบางคนบอกว่าพลาดมาหลายคันแล้วนะครับ จองเลยครับพี่จะได้ไม่พลาดนะฮะ มีมีพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าโทรไม่ติด โทรไม่ติดเลย ผมก็ ก็ถามว่าพี่โทรมาตอนไหนครับเขาบอกโทรตั้งแต่เมื่อวาน ผมก็ <laughs> ผมก็บอกในคลิปว่า ถ้าโทรไม่ติดโทรวันต่อไปนะครับ ก็หลังหลังจากประมาณห้าโมงนะครับหกโมงเนี่ยเริ่มโทรไม่ติดละนะเพราะเพราะว่าผมขอเวลาส่วนตัวละ นะครับ ถ้าโทรไม่ติดรบกวนโทรวันต่อไปนะครับ รบกวนให้โทรเก้าโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับ บางทีผมเปิดเครื่องถึงหกโมงทุ่มหนึ่งครับเมื่อวันวันก่อนน่ะที่ว่า Honda Jazz ที่ผมรีวิวอ่ะเปิดเครื่องถึงทุ่มครึ่งผมก็ยังไม่เห็นใครโทรมา ผมก็เลยปิดเลย <laughs> เป็นเวลาส่วนตัวเลยนะครับแต่ก่อนผมจะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง ผมเข้าใจครับพี่ๆบางคนเขาเลิกงานอะไรเงี้ยมาสองสามทุ่มทำโอเลิกสี่ห้าทุ่ม นะครับ อ่าแต่ตอนเนี้ยผมทำงานเป็นเวลาละแบ่งเวลา เพราะว่าผมทำ อ่าอย่างอื่นด้วยนะครับ ก็เลยต้องแบ่งเวลาแล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนโทรไม่ติด รบกวนโทรวันต่อไปนะครับ รบกวนทิ้งชื่อเบอร์โทรไว้คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ หรือ ส่งให้ทางเพจก็ได้นะครับ ได้หมดเอาพี่เข้ามาแล้วเดี๋ยวขอส่งมอบกัน
พี่คะให้พี่รหัสใส่รถก่อนนะเดี๋ยวในนี้ถ่ายรถเขา
ได้นะครับได้ ไหนกันนะครับพี่ เดี๋ยวจะได้รู้นะครับพี่ พี่ตีของเองไหมว่าให้ด้วยครับ
โอเคนะคะ
เย้ขอบคุณครับ
เดี๋ยวอธิบายการใช้รถนะคะพี่ตี
เย้ น่ารักมากๆผมบอกเลยน่ารักมากๆนี่ ไปแล้ววันนี้ร้านร้านตัวนี้ร้านหยุดนะใครจะมาก็มาช่วงเช้านะที่ผมบอกเนี่ยรั้วยังไม่ได้ ไม่เปิดนะวันนี้ใครจะมาต้อง ส่วนตัวเท่านั้นนะครับบอกเลย ไปแล้วพี่ตีครอบครัวขอบคุณครับน่ารักมากๆเลย <laughs> ขอบคุณครับ น่ารักน่ารักพี่ผู้หญิงก็น่ารัก นี่ฮะ น่ารักมากๆครับคุยกันสนุกสนานเลยเจอเองสุดๆนะครับก็ขอให้ เฮงๆร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับพี่ตี อ่า แฟนพี่ตีก็น่ารักคุยกันสนุกเลย นะครับ ยินดีด้วยนะครับ และ จะกลับตรงนี้ต้องต้องดู รถนิดหนึ่งอ้าวไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> เฮงร่ำรวยครับพี่ <laughs> อ่าสวยมากนะฮะนี่รั้วยังไม่ได้เปิด นะเดี๋ยวเราไปส่งมอบของ Honda City พี่กวีกันต่อนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมซิ่งให้นะพี่เมธี นี่ลาด <laughs> แล้วก็เดี๋ยวพี่ประสงค์เขาจะมาดู Lancer นะครับเซ็นไฟแนนซ์ นะโอเคฮะส่วนแจ๊สใครที่ดูแจ๊สอยู่รีบนิดนึงนะครับแจ๊สศูนย์สี่ นะฮะ ก็สนใจยังไงก็เบอร์ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า ไปเจ็ดร้านอยู่ติดถนนเลยนะครับเส้นลำลูกกานะเลยถนนลำลูกกาซอยเก้ามาแล้วอยู่ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือชื่อร้านทาวิทออโต้คาร์นะครับ อ่าก่อนมาไงรบกวนโทรเช็คนิดนึงนะครับรบกวนโทร เก้าโมงถึงห้าโมงเย็น ย้ำนะครับรบกวนโทรเก้าโมงถึงห้าโมงเย็น โทรไม่ติดรบกวนโทรวันต่อไปหรือทิ้งชื่อเล่นกับเบอร์โทรไว้ช่องคอมเมนต์นะครับหรือส่งข้อมูลทางเพจได้เลยนะครับ อ่าตามนี้นะครับไปแล้วนะฮะไปแล้ว นะฮะ เดี๋ยวไปส่งรอส่งมอบกันต่อนะครับ อ่ารอพี่กวีนะกวีผลนะครับ ไปแล้วไปนู่นแล้วบ๊ายบาย เย้ น่ารักครับน่ารักมากบ๊ายบายครับ <laughs> นี่บ๊ายบายให้ด้วย <laughs> น่ารักครับผมโอ้ยขอบพระคุณครับพี่ น่ารักจริงๆนะผมดีใจอ่ะ มีแต่พี่ๆที่น่ารักนะครับ อ่ะไปครับผมไปฝากกดติดตามด้วยนะครับอีกนิดเดียว นะฮะ